สวัสดีวัยรุ่น Club Style ค่ะสำหรับคันนี้ Harley Davidson LOW RIDER รถปี 2020 แต่ง Club Style เต็มลำเลยค่ะ คันนี้มาพร้อมกับชุดโม่ง Somsong นะคะ มีเครื่องเสียงแล้วก็มีลำโพงมาให้ด้วยค่ะสำหรับเลขไมล์นะคะอยู่ที่ 7,502 ไมล์ค่ะ สำหรับ Harley Davidson LOW RIDER คันนี้ค่ะลูกค้าสเปคของตัวรถเป็นรถปี 2020 สเปค MY นะคะ LOW RIDER จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Milwaukee Eight 107 CUBIC 1745 CC ค่ะสำหรับของแต่งคันนี้แต่งเต็มลำเลยนะคะ Club Style แบบจัดเต็มมากค่ะลูกค้า ท่อ 2 ออก 1 TBR กรอง S&S คันนี้จูน Direct Tune นะคะ ชุดโม่งของ Somsong เป็นชุดโม่งแบบเต็มเลยนะคะก็คือมีชุดโม่งแล้วก็มีคางลงมาแบบนี้ อันนี้คือเรียกว่าชุดโม่งใหญ่เลยนะคะลูกค้า แล้วก็ลำโพงค่ะจะเป็นของ Infinity Kappa นะคะ เครื่องเสียงค่ะเป็นของ Marine Maxx นะคะ แล้วก็กระเป๋าข้างเป็น Club Style ค่ะ คันนี้เปลี่ยนปั๊มเบรกเรียบร้อยนะคะสำหรับปั๊มเบรกล่างนะคะ จะเป็น Brembo M4 ค่ะทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยนะคะ ไฟหน้า LED พร้อมไฟเลี้ยวค่ะ นี่ค่ะ ปั๊มเบรกหลังก็เป็น Brembo M4 เช่นเดียวกันพร้อมกับคาลิปเปอร์ของ KRAUS Moto นะคะ เบาะ SADDLEMAN Sissy Bar ใส่มาเรียบร้อย พักเท้าคนขับพักเท้าคนซ้อนเป็นของ Austy นะคะ แคชบาร์ T bar Club Style ค่ะ การ์ด Oil Cooler HD นะคะ แล้วก็ มือเบรกคลัตช์เป็น Elite นะคะ ลูกค้าไฟเลี้ยวหน้าไฟเลี้ยวหลัง LED ตามแบบฉบับ Club Style นะคะ ตุ๊กตาค่ะเป็นของ Big L นะคะ บวกกับแฮนด์ ODI สูงรวมกัน 12 นิ้วค่ะสำหรับ Low Rider นะคะก็จะเป็นรุ่นที่เป็นเอกลักษณ์มาก ๆ เลย ก็คือหน้าจอเป็น 2 หน้าจอนะคะ ลูกค้ามีเรือนไมล์2อันค่ะ อันบนนะคะเป็นวัดรอบความเร็ว เป็นความเร็วนะคะ แล้วก็อันล่างเป็นวัดรอบนะคะ ลูกค้านี่เลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นของเขาเลยค่ะ หล่อๆเลยนะคะคันนี้แต่ง Club Style เต็มลำเลยค่ะลูกค้าได้ไปไม่ต้องใส่อะไรแล้วนะคะ เจ้าของเดิมแต่งมาให้แล้วทั้งหมดค่ะ รถปี 20 นะคะ เลขเกียร์ T20 ค่ะลูกค้า สำหรับราคาค่าตัวตารางการดาวน์การผ่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิมค่ะ ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะ เบอร์โทรกับไลน์อยู่มุมบนด้านซ้ายมือค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ